โอเคนะครับนักเรียนวันนี้เราจะเรียนในเนื้อหาของจดหมายนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนถึงการจดหมายลาครูซึ่งเป็นลาป่วยแล้วก็เป็นลากิจใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยสัปดาห์นี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะครับบิดามารดา วันนี้นะเราจะไปทำความเข้าใจก่อนว่าการเขียนหลักการเขียนจดหมายของ บิดามารดาเนี่ย มีหลักการเขียนแบบไหนบ้างแล้วก็เราจะทบทวนเรื่องของคำขึ้นต้นแล้วก็คำลงท้ายด้วยนะครับ ไปดูพร้อมกันวันนี้เนื้อหาน้อยมากเลยนักเรียน จดน้อยๆพอนะครับวันนี้ เอามาสเตอร์ save เป็น PDF มา
มาสเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แป๊บนึงนะนักเรียน โอ้ใหญ่ไปใหญ่ไป
เขียนวันที่ในสมุดจดหมายเลยหรือเปล่าอะคะมาสเตอร์
ได้ครับเขียนวันที่ได้เลยครับ
เขียนเลย
หลังจากเขียนวันที่แล้วนะครับให้นักเรียนเขียนหัวข้อเลยว่าการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานี่คือหัวข้อของเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ถ้าสมมติหนูเหลือช่องว่างแค่สองบรรทัดหนูต้องเขียนคำว่าต้องเขียนหัวข้อหน้าใหม่เลยไหมคะ
ขึ้นหน้าใหม่เลยขึ้นหน้าใหม่เลยครับลุงทิพย์
อ๋อขอบคุณค่ะมาสเตอร์
ได้ครับหัวข้อของเรานะครับวันนี้การเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะครับการเขียนจดหมายถึงบิดามารดา เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเขียนต่อเลยก็คือคำขึ้นต้นนะครับคำขึ้นต้น จำได้ไหมว่าบิดามารดาเป็นคนที่มีความสำคัญมากที่สุดจำได้ไหมที่เคยบอกว่าใครก็ตามที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายจะยาวที่สุด นะครับมาทวนกัน คำขึ้นต้นเนี่ยจะใช้ว่าใช้นะครับใช้กราบเท้าตรงนี้นะให้นักเรียนรู้ไว้ว่าจุดๆตรงนี้คือให้เติมอะไรก็ได้เช่นเขียนถึงคุณพ่อ หรือเขียนถึงคุณแม่นะครับแล้วแต่ ที่เคารพอย่าง
ก็ค่ะตรงจุดจุดจุดหนูต้องเติมใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเติมก็ได้ครับจุดๆไว้แต่ว่าให้นักเรียนรู้ว่าจุดๆเนี่ยคือเติมคุณพ่อหรือคุณแม่โอเคไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่ต้องเติมนะแต่ว่าให้รู้ไว้ว่าเมื่อเติมตุดเมื่อไหร่เนี่ยนักเรียนสามารถเขียนคุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะครับตามด้วยที่เคารพอย่างสูงนะครับเสร็จแล้วขีดเส้นปิดเลยเสร็จแล้วขีดเส้นปิดเลย ต่อมานะครับในส่วนของคำลงท้ายมีคำขึ้นต้นก็ต้องมีคำลงท้ายนะครับคำลงท้ายจะใช้ ด้วยความเคารพอย่างสูง เอ้ยถูกไหมด้วยความเคารพอย่างสูงถูกต้องนะครับเนี่ย อันบนใช้เคารพอย่างสูงแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะ อันบนใช้อย่างไรอันล่างใช้แบบนั้นนะครับเห็นไหม
มาสเตอร์คะหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะ
อันบนอย่างไรอันล่างใช้แบบนั้น อะไรนะครับ
ขอถามหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไอตอนที่เขียนวันที่เสร็จแล้วก็เขียนคำว่าการเขียนจดหมายถึงบิดามารดาเลยหรือเปล่าคะ
ได้ครับหัวข้อครับเขียนด้วยเขียนวันที่แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่เขียนหัวข้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาสเตอร์ค่ะ
ครับครับ
ใช้กาบเท้าจุดๆๆเสร็จเนี่ยค่ะต้องขีดเส้นตามมาสเตอร์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับขีดเส้นตามมาสเตอร์เลย
ค่ะต้องดูที่ลายมือด้วยไหมคะมาสเตอร์
อะไรนะ
ต้องดูที่ลายมือด้วยไหมคะมาสเตอร์
ต้องดูที่ลายมือ
ต้องดูที่ลายมือด้วยไหมคะมาสเตอร์ว่าเขียนถูกหรือเปล่า
ดูสิต้องดูทุกงานอยู่แล้วลายมือเนี่ย โอเค ให้เวลาเขียนหน้านี้ถึง 10:09 น.นะครับถึง 10:09 น.เดี๋ยวเราไปดูวันนี้มี2หน้าเองนักเรียนวันนี้มีน้อยมากนะครับจะได้เป็นการลดภาระงานให้นักเรียนด้วยเดี๋ยวเราจะมาถ้าจดเสร็จทุกคนเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมา เก็บคะแนนเรียงความของเมื่อวานกันโอเคไหม โอเคนะ เดี๋ยวเตรียมสมุดไปด้วยก่อนเตรียมสมุดนะ
โอเคค่ะ
โอเคโอเคให้เวลาถึง 10:09 นะสำหรับหน้านี้นะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเราเพื่อนก่อนนะเราเพื่อนก่อน โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะอย่าลืมขีดเส้นด้วยนะวันนี้เนื้อหาน้อยมากนักเรียนจะได้ ภาระงานน้อยๆนะสำหรับอาทิตย์นี้
เสร็จแล้วค่ะมาสเตอร์
มีใครยังไม่เสร็จไหมครับขึ้นต้นคำลงท้าย
หนูค่ะมาสเตอร์ยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอเคโอเค
หนูเสร็จแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เรารอเพื่อนก่อนนะไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จค่ะ
โอ มีใครยังไม่เสร็จไหมครับตรงนี้
หนูค่ะหนู
ค่ะ
โอเคโอเค
หนูค่ะ
เสร็จแล้วค่ะมาสเตอร์
มาสเตอร์ค่ะ ส่งไหมคะมาสเตอร์ หนูยัง
โอเคโอเครอได้รอได้
ไม่ใช่แม่เสียดาย ร้านชื่อเนี่ย ไปเข้าไปเอาโทรศัพท์แม่ไปสแกนให้อีเต้าหน่อยไหมคะ อ่ะ
ลองไปไปลองไป
ฮะ
ลองไป
290ค่าพิซซ่า
นักเรียนใครเปิดไมค์ปิดไมค์ด้วยนะครับเปิดไมค์ก่อนนะ
เสร็จแล้วค่ะมาสเตอร์
ไปแล้วนะเสร็จแล้วนะครับ มาต่อนะต่ออันนี้นะครับคือ
ยังค่ะ
ยังอีก นักเรียนเร็วกว่านี้นะแค่2บรรทัดเองเขียนเร็วกว่านี้นะครับ
มาสเตอร์ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
แป๊บนึงรอเพื่อนแป๊บนึง อันนี้เนี่ยคำขึ้นต้นคำลงท้ายเราจดไปแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าอันนี้มาสเตอร์ทบทวนให้นะครับ ทบทวนให้นะห้ามลืมนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นบุคคลที่สำคัญกับเรามากที่สุดเนี่ยคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายก็จะยาวขึ้นต้นว่ายังไงลงท้ายแบบนั้นนะครับขึ้นต้นแบบไหนลงท้ายแบบนั้นนะ ไปแล้วหน้าต่อมา ข้อปฏิบัติในการเขียนครับอันนี้ขึ้นหัวข้อใหม่แล้วนะเมื่อกี้ขีดเส้นด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมขีดเส้นด้วย ขีดเส้นด้วยนะห้ามลืมนะ ขีดเส้นก่อนโอ้ปากกาเขียนไม่ติด
มาสเตอร์ค่ะถ้าเหลือสัก3บรรทัดให้ขึ้นหน้าใหม่เลยไหมคะ
ถามว่าท่านเนาะขึ้นหน้าใหม่ก็ได้ครับขึ้นหน้าใหม่ก็ได้อันนี้เขียนหัวข้อตรงกลางเหมือนเดิมนะครับข้อปฏิบัติในการเขียนมี3ข้อนะครับข้อปฏิบัติในการเขียนมี3ข้อ ข้อที่1นะครับ เขียนข้อความให้ชัดเจนใช้ถ้อยคำสุภาพกระชับแล้วก็สละสลวย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละข้อนะครับเดี๋ยวพูดอธิบายก่อน ข้อที่2เขียนด้วยลายมือสุภาพอ่านง่ายใช้กระดาษและหมึกเขียนที่สุภาพ นะครับและข้อสุดท้ายข้อที่3 ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไม่ใช้ภาษาพูดในงานเขียน ข้อ1เขียนข้อความไม่ชัดเจนนะครับ ใช้ได้คำสุภาพกระชับอันนี้หมายความว่าอะไร อย่างที่บอกนะครับนักเรียนว่าจดหมายเนี่ยมันมีเนื้อที่น้อยมากนะครับมันมีเนื้อที่น้อยมากเลยฉะนั้นเราจะเขียนสื่อสารอะไรเนี่ยเราต้องเขียนให้ชัดเจนกระชับสั้นนะครับแล้วก็ต้องใช้คำที่มันสุภาพด้วยนะครับใช้คำที่มันสุภาพยิ่งเราเขียนถึงคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับเราก็ต้องเลือกใช้คำที่ดีแล้วก็เขียนให้ชัดเจนเราจะสื่อสารว่าอะไรเราอยากพูดอะไรในจดหมายเราก็ต้องเขียนให้ตรงประเด็นนะครับแต่ว่าต้องคำนึงถึงการใช้ภาษาด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการใช้ภาษาในการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะครับ ต่อมาในข้อที่2นะครับเขียนด้วยลายมือสุภาพอ่านง่ายใช้กระดาษและหมึกที่เขียนเนี่ย ให้สุภาพนะครับสีสุภาพ แน่นอนว่าถ้ามันเป็นงานเขียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเขียนอะไรก็ตามเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ลายมือใช่ไหมให้ผู้เขียนเนี่ยสามารถอ่านได้ง่ายนะครับอ่านได้ง่ายขึ้น เห็นไหมเพราะว่าถ้าลายมือสุภาพมันจะทำไม มันจะอ่านง่ายครับ และที่สำคัญคือใช้กระดาษเนี่ยควรใช้กระดาษ ที่เป็นสีสุภาพเช่นกระดาษ A4 ก็ได้นะครับหรือจะเป็นกระดาษสีอ่อนๆก็ได้นะครับแต่ไม่ควรเอากระดาษสีดำ สีน้ำเงินสีแดงแบบนี้ไม่เอานะครับมันไม่ใช่สีที่สุภาพ ถ้าเป็นสีฟ้าอ่อนสีชมพูอ่อนสีเหลืองอ่อนๆอย่างเงี้ยได้นะครับอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นมาตรฐานเนี่ยใช้เป็นกระดาษ A4 นะครับใช้เป็นกระดาษ A4 ก็ดีนะครับหมึกที่เขียนควรเป็นสีสุภาพอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ หมึกที่เขียนก็คือปากกานั่นเองนะครับปากกาเนี่ยเราจะใช้อยู่2สีก็คือสีน้ำเงินแล้วก็สีดำ เราจะใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับเราจะไม่ใช้ปากกาสีแดงนะครับเราจะใช้ปากกาสีแดง ปากกาหมึกเนี่ยจะใช้สี ดำแล้วก็สีน้ำเงิน เท่านั้นนะครับสีน้ำเงินเท่านั้น ใช้สองสีนี้นะครับ ทำไมต้องไม่ใช้สีแดงเพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็น สีปากกาที่เวลาใช้ในด้านกฎหมายนะครับ เช่น ถ้ามันเป็นจดหมายกับกฎหมายเนี่ยจะมีตัวเลขสีแดงๆติดไว้นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจึงงดการใช้ปากกาสีแดงนะครับแล้วก็ไม่ใช้ดินสอด้วยดินสอเนี่ยใช้ในการเขียนเล่นแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราเขียนจดหมายเขียนงานเนี่ยเราจะใช้ปากกาเท่านั้นนะครับเพราะปากกาเนี่ยมันจะเป็นจดหมายที่เป็นทางการนะครับเป็นทางการกว่านะ
คุณครูค่ะ
ต่อมานะครับ
มาสเตอร์ค่ะ
ครับ
เขียนข้อ3เสร็จแล้วขีดเส้นเลยไหมคะ
ขีดเส้นเลยครับขีดเส้นเลย ต่อมานะครับข้อที่3ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา ไม่ใช้ภาษาพูดในงานเขียนอันนี้ถูกต้องเลยนะครับภาษาพูดก็ต้องใช้พูดนะครับภาษาเขียนก็ต้องใช้ในการเขียนภาษาพูดคืออะไรภาษาพูดคือภาษาปากนักเรียนภาษาปาก ภาษาปากคืออะไรล่ะมาสเตอร์หนูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีเช่น เราเรียกแทนตัวเองว่าเราเนี่ยครับเราคือภาษาปากเราเรียกเพื่อนว่าแก นี่ก็คือภาษาปากเหมือนกันนะครับ หรือคำว่ากินข้าวกินข้าวก็เป็นภาษาปากที่เราใช้พูดแต่เวลาเราเขียนเราจะเขียนว่าอะไรครับเราจะเขียนว่ารับประทานเห็นไหมภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยจึงต่างกันนะครับภาษาพูดเราก็ต้องใช้ในการพูดพูดคุยใช้ได้แต่ถ้าเป็นงานเขียนเราต้องใช้อีกแบบนึง เช่นเราอาจจะเรียกแม่ว่าแม่เรียกพ่อว่าพ่อแต่ว่าถ้าเป็นงานเขียนเนี่ยเราจะต้องเขียนว่าคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับเพิ่มคำว่าคุณไปนะเพราะเราจะไม่ใช้ภาษาปาก ส่วนถ้าเราจะใช้เราตัวเราเองเนี่ยเราจะแทนตัวเราเองว่าหนูนะคะหนู หนูแบบนั้นหนูแบบนี้แล้วแต่นะครับจะแทนตัวเองว่าหนู เราสามารถแทนตัวเองว่าดิฉันได้ไหมเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ถึงบิดามารดาแทนตัวเองว่า
มาสเตอร์ค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติเราเขียนจดหมายหาใครสักคนต้องใช้ปากกาใช่ไหมคะไม่ใช่ได้ใช้ดินสอ
ใช่ครับใช้ปากกาใช้ปากกานะ เพราะว่าที่เราต้องใช้ปากกาเนี่ยสมมุติว่า มาสเตอร์เนี่ย ยืมเงินจิรพัฒน์ ยืมเงินจิรพัฒน์ เขียนจดหมายยืมเงินจิรพัฒน์ว่ามาสเตอร์เนี่ยตอนนี้มาสเตอร์ไม่มีเงินเลยขอยืมเงินจิรพัฒน์100 บาท ทีนี้มาสเตอร์ใช้ดินสอเขียนสมมติจดหมายไปถึงจิรพัฒน์จิรพัฒน์ไปเติมศูนย์ให้มาสเตอร์อีกตัวหนึ่งจากมาสเตอร์ยืม100กลายไปยืมเท่าไหร่ กลายไปยืม 1,000 ใช่ไหม
1,000
อย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยจดหมายเนี่ยเขาก็เลยใช้ปากกานะครับเพื่อจะไม่ให้มีการลบหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่เราเขียนได้นะครับและสมัยก่อนเนี่ยการเขียนจดหมายจะไม่มีการลบเลยแม้แต่เป็นปากกาก็ด้วยปากกาก็ตามนะครับถ้าปากกาเนี่ย เขียนผิดเมื่อไหร่เขาจะเขียนใหม่เลย ฉะนั้นการเขียนจดหมายเนี่ยต้องตั้งใจดีๆนะครับต้องมีสมาธิดีๆถ้าเขียนผิดเราก็ต้องเขียนใหม่ตั้งแต่แรกเลยเปลี่ยนใบเลยนะครับ โอเควันนี้เนื้อหามีแค่นี้นะครับให้จดแค่นี้เองเสร็จแล้วขีดเส้นเลยนะครับเสร็จแล้วขีดเส้นเลยระหว่างนี้ระหว่างรอนักเรียนเสร็จ
มาสเตอร์คะเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวมา
มาสเตอร์ขา มาสเตอร์ค่ะ
ครับ
หนูมีคำถามค่ะ
ครับว่าไง
ในประเทศ อื่นๆนะคะ มีการใช้จดหมายไหมเหรอคะ
มีครับมีการใช้จดหมายด้วย มีการใช้จดหมายเหมือนกันนะครับแต่ว่าในถ้าเป็นแบบประเทศอื่นเนี่ย มันจะมีทั้งจดหมายแล้วก็โปสการ์ดเคยเห็นไหมบางคนไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็เขียนโปสการ์ดส่งกลับมาเคยไหม ยุคนักเรียนอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ นะแต่ว่าสมัยยุคมาสเตอร์เองเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยมาสเตอร์เคยไปแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่งนะครับแล้วก็สมัยนั้นนะเขาจะนิยมเขียนโปสการ์ดนักเรียนเขียนโปสการ์ดส่งมาให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับว่าตอนนี้สบายดีนะแล้วก็แนบโปสการ์ดมาให้ด้วยมาให้คุณแม่ดูนะครับประเทศอื่นก็จะมีเป็นโปสการ์ดมีเป็นจดหมายนะครับมีหลายประเภทเลยแต่ประเทศไทยเราเนี่ยไม่ค่อยนิยมเขียนโปสการ์ดเท่าไหร่โปสการ์ดประเทศไทยก็จะเป็น ชาวต่างชาติในประเทศไทยนั่นแหละเขียนส่งกลับไปนะโอเคป่ะ โอเคไหมโอเคไหม
มาสเตอร์ค่ะ
คะ
มีแค่นี้เหรอคะ
อันนี้ต้องถ่ายส่งไหมคะ
อันนี้ ถ้าบอกว่าไม่ถ่ายส่งก็ต้องมีนักเรียนถ่ายส่งอีกแหละ ถ่ายส่งละกัน
โอเคค่ะจะได้ถ่ายเลย
<laughs> ถ่ายส่งละกัน เนาะถ่ายส่งดีกว่าเพราะว่าถ้าบอกว่าไม่ถ่ายส่งก็ต้องมีนักเรียนถ่ายส่งอยู่ดีนะครับ ระหว่างรอเพื่อนๆเสร็จเดี๋ยวมาสเตอร์เช็คชื่อก่อนแล้วก็วันนี้เราจะไปเก็บกันในเรื่องของเรียงความเมื่อวานโอเคไหมเรียงความเมื่อวานนะ
เรียงความเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คนสุดท้ายที่ เล่าไปก็คือพัทรมนให้พัทรมนเลือก
ยังไม่ได้เล่าเลยอ่ะมาสเตอร์
ให้พัทรมนเลือกสิ
เช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อนนะครับ
อาย
อารินไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มาสเตอร์ให้หนูเลือก เราเมื่อวานอลินให้เราอ่าน
ใช่
มาไม่ใช่หรอ นู่น
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บ ตามเก็บการของคะแนนเรียงความเมื่อวานเนาะเมื่อวานวันนี้จะอยู่ในเนื้อหาของว่าไงชมพูนุช
เปล่าค่ะ
อ๋อโอเค วันนี้นะครับวันนี้สองหัวข้อน้อยๆนะครับเรื่องของการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะครับแล้วก็ข้อปฏิบัติในเขียนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าเนื้อหาที่เราเขียนแล้วคำที่เราจะใช้เนี่ยเราจะใช้ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ
มาสเตอร์คะส่งไหมคะ
ถ่ายส่งด้วยครับถ่ายส่งด้วยนะจะได้รู้ว่าจดกันครบไหม โอเค เดี๋ยวขอหยิบสมุดคะแนนก่อน โอ้ยโอ้ย เอา
มาสเตอร์ขา
ครับ
ไม่ใช่ใช่นิทานไหมอ่ะ
หนูไม่แน่ใจว่าเมื่อวานอะหนูเล่าไปหรือยังว่าเด็กเลี้ยงแกะอะ
ยังไม่ได้เล่าเลย
จิรพัฒน์เล่าไป
อะไรค่ะ
เล่าแล้ว
แล้ว
เล่าไปแล้ว
โอเคตกใจ
เล่าแล้วอันนี้แหละที่ยังไม่ได้เล่า
กลัวกลัวต้องเล่าอีก
ลองเล่าแล้วเอาเฉพาะคนที่ยังไม่ได้เล่าไง โอเคนะ
หนูยังไม่ได้เล่าเลยหนูไปหยิบหนังสือได้ไหมอ่ะ
หนูอยากเล่า
เมื่อวานบอกใครนะเมื่อวานนัดใครไว้คนแรกนะ
เนี่ยมาสเตอร์ความยุติธรรมอยู่ตรงไหนนะคนอื่นเขาดูหนังสือแต่หนูอะไรอ่ะหนูใช้จำเอา
มาสเตอร์ค่ะ มาสเตอร์ขามาสเตอร์ขา
ครับ
มาสเตอร์ขา
ว่าไง
ชมพูนุชค่ะมาสเตอร์มาสเตอร์
หนูขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมคะหนูต้องไปใส่นมให้น้องอ่ะ
ได้จิรพัฒน์ไปใส่นมให้น้องก่อนก็ได้จิรพัฒน์ท่องแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค มาแป๊บนึงนะ ขอเป็น ตอนนี้10 โมงตอนนี้10 โมง บวกกับเดือน7 17ใครเลขที่17 17ใครเอ่ย
ค่ะ
ทิติมาเหรอ
ค่ะ
มาทิติมา เตรียมเรื่องอะไรมาครับ
กระต่ายตื่นตูมค่ะ
โอเคพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
มีกระต่ายตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ลูกมะพร้าวหล่นดังตุ๊บ กระต่ายตัว นั้นก็คิดว่าแผ่นดินไหว จึงไปบอกสัตว์ต่างๆช้าง ม้า วัว ว่าแผ่นดินไหว ค่ะ พวกนั้นก็ตกใจรีบวิ่งหนีไปตรงหน้าผา บางตัวก็ตกหน้าผาค่ะบางตัวก็โดนเหยียบทับกันตายค่ะ
ครับ
วิ่งไปอีกเจอราชสีห์ค่ะราชสีห์บอกว่าพวกเจ้าจะไปไหนกันค่ะ
อืม
กระต่ายก็บอกว่าแผ่นดินไหว ข้าจะหนีออกไปจากป่า ราชสีห์ก็บอกว่า เหตุการณ์เกิดตรงไหน ก็ ค่ะเจ้าพาข้าไปดูได้ ก็บอกว่าได้แต่ข้าไม่ขอเข้าใกล้ข้ากลัว
อืม
แล้ว เกิดเหตุ แล้วราชสีห์ก็ถามว่าเสียงนี้ใช่ไหม กระต่ายบอกว่าใช่ มันเสียงลูกมะพร้าวตก แล้วกระต่ายตื่นตูม จบแล้ว
จบแล้วใช่ไหมทิติมาเลขที่17โอเค ต่อมา เมื่อกี้ 10:27 เลขที่27 27ใครเอ่ย
โอค่ะ
ใครวะ
พรตะวันค่ะ
ตะวันเหรออ๋อมาพรตะวันเตรียมเรื่องอะไรมาวันนี้
มังกรอธิษฐานค่ะ
มังกรอธิษฐานใน Netflix หรือเปล่านะ
ใช่ ร้องไห้เลยค่ะมาสเตอร์ร้องไห้เลย
มาไหนมาฟังมังกรอธิษฐานของพรตะวันกันโอเคครับเริ่มได้เลย
ติ่นเด็กหนุ่ม ที่มีความมุ่งมั่นในการอยากกลับไปเจอเพื่อนซี้ในสมัยเด็กอีกครั้ง จนวันหนึ่งเขาได้พบกับมังกรอธิษฐานชื่อว่าหลงจู เจ้ามังกร ให้ติ่นขอพรกับเขาได้3ข้อ และเขาจะทำให้คำขอติ่น ของติ่นเป็นจริง ทั้งคู่ก็เริ่มการ ผจญภัย ติ่นเป็นเด็กหนุ่มมีความมุ่งมั่นและขยัน เขา เฝ้ารอวันที่จะได้พบกับลีน่าเพื่อนสนิทของเขาอีกครั้ง และหลังจากที่เขา ได้พบกับมังกรอธิษฐานหลงจู ก็ทำให้ทั้งคู่เริ่มเปิดใจ ให้กัน มังกรอธิษฐานหลงจูทดลองได้ เรียนรู้ความหมายของการมีชีวิตและคุณค่าของชีวิต จากการกระทำของติ่นว่าจริงๆแล้วความสุข ของการมีชีวิตคือมิตรภาพรอยยิ้มและเสียงหัวเราะไม่ใช่เงินทองและของมีค่าต่างๆที่ทำให้คน ให้ตนเองร่ำรวยหรือ สุขสบาย ค่ะ
โอเค27โอ้ยเรื่องนี้ดีมากเลยนะมาสเตอร์ชอบมากเลยนะเรื่องเนี้ย
มาสเตอร์
มาสเตอร์ดูด้วยเหรอ
ดูสิ
หนูยังไม่ได้ดูเรื่องนี้และหนูโดนเพื่อน spoil
ดูแล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ต่อมาตอนนี้อ่ะ 10:30 10:30 10อ่ะ 10:31 เลขที่ 31 31ใคร31ใคร
31แล้วมาสเตอร์ นงนุชค่ะ นงนุช
นุชอยู่ไหนอ่ะน้องนุชมาไหมอ้าวน้องนุชอยู่สิน้องนุชเตรียมเรื่องอะไรมาวันนี้พร้อมไหมเนี่ย อ้าว น้องนุชไปไหน